ตาเจพาเล่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพี่เจพี่หยงนะครับ วันนี้พี่เจกับพี่หยงอยู่ในงานยอยศยิ่งฟ้างานมรดกโลกที่
อยุธยา
ครับผมก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างนะแล้วเดี๋ยวดูว่าไหนน่าเล่นเดี๋ยวเราไปเล่นกันไปล่าตุ๊กตากันครับ อุโมงค์สวยมากนะครับอุโมงค์ยาวเลยตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คนะครับใครมางานมรดกโลกต้องมาที่นี่เลย ในงานตกแต่งสวยมากๆเลยครับไฟเยอะมากๆอลังการ โชว์นกนะครับ ให้นกคาบห่วงนะครับไปลงบนแท่น สีฟ้า โอ้โหเก่งมากๆเลย
สุดท้ายครับสีเหลือง yellow color
สีเหลือง
ว่าไงล่ะเห็นไหม
จะถูกไหมจะถูกไหม โอ้โหเก่งจัง อ๋อร้านแรกปลาไม่ปักนะครับ โยนบอลโดนกระดานแล้วให้ลงกล่องนะครับ อันนี้โยนบอลให้ลงช่องนะครับ ยิงปืนลมให้ดาวหายได้ตุ๊กตาครับ จับฉลากนะครับจับลูกโป่งเนาะ อันนี้ปลาหมูนะ ปลา Angry Bird อ้าวมีปลาแก้วอีกแล้ว
นี้ครับไอ
ยิงปืนนะครับยิงปืน
25 25 25ใส่ไป
บิงโกเกมครับผ่านไม่ได้ปลาเลข0เลข9นะครับ และนี้ปลาโป่งนะครับ1ดอก20 3ดอก50ปลาโป่ง3ดอก20นะ อันนี้ยิงกระป๋องนะครับ โอ้มีน้องหมาด้วย <laughs> ไม่ <laughs> ยิงกระป๋องนะครับ ต่อไปร้านยิงปืนดาวหายนะครับ15นัด20นะครับดาวหายแจกตุ๊กตาตัวใหญ่และนี้จับฉลากนะครับ โยนฟองน้ำนะครับอันนี้ปลาเลขนะครับปลาเลข ร้านยิงปืนนะครับมียิงปืนเยอะมากร้านปลาไม่ปักนะครับร้านที่2แล้วนะ ปลาเลขนะครับ ปลาไม่ปักอีกร้านหนึ่งมี3ร้านแล้วนะปลาไม่ปักนะครับใครชอบนี่ก็มาเล่นได้เลยร้านปลาเลขนะครับร้านยิงปืนอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ยิงปืนบีบีกันนะครับ ยิงกระป๋องด้วยหนังติ๊กนะครับยิงดาวหายแจกตุ๊กตานะครับจับฉลากลูกโป่งอีกแล้วนะครับ ยิงปืนจุกน้ำปลานะครับมี iPhone iPad ด้วยนะครับ1ดอก40 3ดอก100มีปลาโป่งอีกแล้วนะครับ1ดอก20 3ดอก50ครับ ร้านยิงปืนอีกแล้วนะครับยิงปืนเยอะมากๆปลาปักโฟมนะครับ1ดอก20 3ดอก50
เจเล่นปาปักโฟมนะคะ ปลาติด
ปลาติดดอกเดียวได้เลยนะคะ
ปลาปัก ได้เลย
ปลาให้ติดปลาให้ปักคุณพี่
ครับว่าไวครับนะรอบนี้รอ
ชื้อติดแบบนี้ได้หนึ่งตัว
แบบนี้ได้เลย
เนี่ยให้ปลาด้านในพี่ ติดตรงไหนก็ได้ค่ะติดดอกละตัว
โอ้ปลาไม่ยากปลาไม่ยาก
พร้อม หรือยัง
เดี๋ยวดูระยะก่อนนะครับ
เอาไหม 3 ดอก 50พี่แบ่งกัน
หมายเลขครับเบอร์
ผู้หญิงจะยืนอยู่เส้นในนะครับระยะเมตร 90ส่วนผู้ชายก็จะอยู่เส้นนอกนะครับประมาณ2
9
เมตร
ครับ9ครับใส่ไป
ก็ไม่ไกลมากนะ
หลักต่อไปครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับ
ปลา
ร้านปลาลูกดอกนะครับปลาจะสั้นๆหน่อย
28 ครับ
ส่วนตูดลูกดอกจะหนาหน่อย
28 นะครับใส่ลงไปจ้านะ
แต่ร้านนี้เนี่ยพี่เจบอกเลยว่าปลายของเขาค่อนข้างยาวนะ
หลักต่อไปครับไม่ใช่ปัญหา
บางร้านที่แบบเล่นไม่ได้เลยปลายมันจะสั้นสั้นกว่านี้อีก
นะเป๋
ปลายจะสั้นกว่านี้อีกนะครับ
เราไปล้วงจากตรงนั้น
แล้วตูดลูกดอกหนากว่านี้อีก
หมายเลขครับเบอร์
ทีนี้เดี๋ยวมาดูโฟมกันครับ
10ครับเจ้านาย
อ๋อเดี๋ยวบอกก่อน นี่ถ้าใครมาเจอร้านของแม่ค้าคนนี้ซื้อได้นะ
เลข 10นะครับใส่ไปครับผม
ร้านนี้แบบ
หลักถัดไปครับเชิญ
พี่เจบอกเลยว่าร้านปลาติดปลาปักเล่นได้เลยนะครับ
นะได้หมายเลขครับเบอร์
ทีนี้เดี๋ยวมาดูโฟมกัน
นะครับใส่ลงไป
อันนี้พี่เจขออนุญาตแม่ค้าแล้วนะครับ คือตัวโฟมตัวเนี้ย
ต่อไปครับ
ปลาติดดอกเดียวได้เลย
เนื้อโฟมเป็นเนื้อปกติ
ล้วงครับ
ก็คือตัวเนื้อมันไม่ได้อัดแน่นมาก
ตรงไหนดอกละตัวพี่
แล้วมันก็ไม่ได้ลุ่ยเป็นผงมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาปลาเนี่ยมันจะมีการยึดเกาะที่ค่อนข้างดี
2
ติดตรงไหนก็ได้ค่ะคุณพี่
นะอันเนี้ยถ้าใครมาเล่นก็
ชื้อติดแบบนี้เอาไปหนึ่งตัว
ถ้าปลาถูกต้องก็ปลาติดอยู่แล้วนะครับไม่ยากไม่ยาก
ดอกละยี่ 3 ดอก5
เพียงแต่ว่าบางร้านปลาติดปลาปักเนี่ย
12
เนื้อโฟมเขาอะบางทีอัดแน่นเกินไป
ครับ
หรือบางทีก็จะลุ่ยเกินไป
กันใหม่ครับ
เชื่อไหมพี่เจเคยเอาลูกดอกอะปักเอาไปปักเลยนะแล้วมันก็หล่นเลยพี่เจซื้อแม่ค้านะครับ3 ดอก50 บาทเดี๋ยวลองปลาดูปลาได้1
ค่ะ
ดอกได้ตัวเล็กถ้าปลาได้3 ดอกได้ตัวใหญ่เลย
ให้ 4 ดอกเลยพี่
นี่ถืออยู่ ลงยาว
ชื้อติดแบบนี้เอาไปเลย จึ๊บอ๋ออย่าเอาก้นมันเข้าไปคุณพี่
ล้วงจ้ะ
ติดแจกคุณพี่ชื้อ
หมายเลขครับเบอร์
ดูใหม่คุณพี่ จับแบบนี้นะปลาเข้าไปตรงๆ
21 จ้ะ ใส่ไปใส่ไปใส่ไปไม่มีเลย
จึ๊บ
แม่ค้ามือใหม่
หลักต่อไปเอามาเป็นไรล้วงใหม่ครับ
แบบนี้ได้เลยค่ะหนึ่งตัว
มีไหม
จริง
จึ๊บ
บางร้านนะ
มันแรง
เบอร์ 2
มาเดี๋ยวพี่เจลองปลาดู
58ใบ เดี๋ยวรอบนี้เราใหม่มาข้างหน้าเลยแต่ยังรอครับ
หนึ่ง พี่เจปาได้นะคะ
กับพี่โกเกมจากด้านหน้ามาครับเพิ่มเติมแล้วนี่กับเราครับด้านนอกครับยังรอครับยังคอย
โอ้ย
ครับช่วงนี้ครับเชิญเข้ามาครับ
ที่สามนะคะ เย้
ได้ตัวใหญ่เลย
ดอกละ10 ได้หนึ่งตัว
ได้แล้ว
แบบนี้ได้หนึ่งตัวค่ะดอก
นี่แบบนี้นะคะ
อ่ะพี่หยงไปเลือก เอาตัวนี้เหรอ เดี๋ยวลองวิธีปาด้านข้างดู
ปาติดดอกเดียวได้เลยค่ะ
อันนี้จะปาด้านข้างนะคะ
แล้วรอบใหม่ครับแล้วหน้าเร็วจ้ารอบนี้ครับ
เช่น
เยี่ยมครับ ไปเดินทาง
ไม่ได้
หนึ่งนะคะ
เลยครับคุณลูกครับเชิญ
สอง
หลักแรกครับ
สามไม่ได้นะคะ
เริ่มต้นเลยครับเบอร์แรกนะครับเลขนี้เย่
ปาบ้าง
อันนี้ถ้าปลาด้านข้างไม่ได้ต้องปลาย้อยๆ
ปลาติดปลาปลาติดปลาปากได้เลยค่ะ ชืบหนึ่งตัว ง่ายๆพี่
เก่งเก่ง
นะครับ ต่อไปครับเชิญ หมายเลขครับ
ชึบสองตัว ได้เลย
ก็ได้มาเรียบร้อยนะครับ1ตัวนะครับสำหรับปาปักโฟมนะฮะก็ถ้าใครอยากได้ก็ต้องซ้อมเยอะๆหน่อยนะครับเกมนี้ก็คือต้องใช้สมาธิและความแม่นยำนะครับเราจับลูกดอกให้ถูกต้องแล้วก็หยอดไปปาไปนะครับซึ่งร้านนี้พี่เจบอกเลยว่าน่าเล่นครับเพราะว่าโฟมดีลูกดอกก็โอเคนะครับแล้วก็อยู่ในระยะที่เราเรียกว่าสามารถเล่นได้นะครับก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาเจอแม่ค้าคนเมื่อกี้ก็มาอุดหนุนกันได้เพราะร้านนี้ถือว่าน่าเล่นครับฝึกๆหน่อยมาเล่นได้จริงโอเคนะครับสำหรับใครชอบงานวัดนะครับเกมงานวัดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เจพี่หยงหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่เจก็จะพาไปเล่นอีกนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ตาเจพาเล่น